อยู่ อยู่ อยู่วะ อยู่แท้ๆ กับพี่ข้าววันนี้พี่ก็มาลงหมายเดิมใต้สะพานเทพเหมือนเดิมก็ ยังไม่มีปลา มีเข้ามากดตัวนึงเป็นสวายไซส์เล็กก็ หลุดไปตัวนึง พี่เพิ่งได้อัดนะ พี่ก็เพิ่งทำอะไรลงตัว โอเค เดี๋ยวพี่ไปติดมุมกล้องหัวแล้วกัน โอ้ย มาถึง วางกลางวางกลาง รุ่นเอา <laughs> เฮ้ย นี่ละ รุ่น <laughs> กินเด้อปลาเด้อ พี่ดูคันนี้ก่อน ดูก่อนยังอยู่ไหม สองคันนี้ อยู่ อยู่ อยู่วะ อยู่แท้ๆ อยู่ป่าน้อย บ่นั่นก็ก้อนเงียได้เหรอนี่ โอ้
แตกสวดๆมากเลยพี่
โอ้ยขี้เดียดตัวป่าดิ ไปเอิ้น แม่มึงมาดูตัวใหญ่ๆน่ะ คันนี้แม่กินแห้งๆไหมไปใส่วะ กินนิ่มมากตัวนี้ อยู่ โอ้ ผมมาวาดบ่ถือ ดูตัวปลาโลด โอ้ย มันคือว่าหลุดตั้งแต่ในน้ำให้กูคิดว่าปลาใหญ่หลุดเฮ้ย ขึ้นมาเฮ็ดหยัง เออบ่อยู่เอาใหญ่หลุดใหญ่หลุดจังซี่ก็ได้เด้